Zone4 Extreme Exclusive แก๊งผลักดันและเสริมพลังให้กับเหล่าแก๊งนักสู้เหมือนเดิม รับสิทธิประโยชน์และไอเทมสนับสนุนแบบจัดหนักจัดเต็ม Exclusive ขนาดนี้พลาดไม่ได้ สุดยอดแก๊งในแต่ละไตรมาสรับเสื้อพร้อมโลโก้แก๊งสุด limited และของรางวัลอีกมากมาย เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ประกาศรายชื่อ 31 ตุลาคม เกณฑ์การคัดเลือก เปิดรับสมัครจำนวน 50 แก๊งเท่านั้น สมาชิกของแก๊งจะต้องมีจำนวน 20 คนขึ้นไป สมาชิกภายในแก๊งจะต้องมีเลเวล 25 ขึ้นไป แก๊งที่เข้าร่วมโครงการจะต้องมีช่องทางสื่อสารภายในแก๊ง ตัวอย่างเช่น กลุ่ม Facebook กลุ่ม Line กลุ่ม Discord ที่สามารถตรวจสอบได้ สามารถเข้าร่วม Discord อย่างเป็นทางการกับทีมงาน Zone 4 Extreme ได้ สิทธิประโยชน์และไอเทมสนับสนุนมากมาย สนใจสมัครลิงก์ด้านล่าง